สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทางร้านสมจัน ซาวด์นะครับ เปิดให้บริการตามปกตินะครับ เปิดจนถึง สองทุ่มเลยนะครับผม อ่ะวันนี้มาดูสินค้ามือหนึ่งมือสองกันนะครับ มาแล้วครับ Power Amp ที่หลาย ๆ ท่านถามหา นะครับผม เอ็ม เอ็กซ์ สี่หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่ของใหม่แกะกล่องจากโรงงานเลยนะครับผม คาปา สามสิบสอง ลูกหม้อแปลงเทอร์ลอย น้ำหนัก สี่สิบ กิโลกรัมนิดๆนะครับผมมีเข้ามาพร้อมจัดจำหน่ายนะครับ ส่วนราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ขอขยับราคาขึ้นเนอะนะครับ เนื่องจากว่า ค่าขนส่งนะครับ พอขยับก็เลยปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับผมมีเหมือนเดิมนะครับ ผมจัดจำหน่ายนะครับมีมาใหม่สองเครื่องนะครับผม สิบแปด นิ้ว แปด ดอกนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็หึมแน่นอนนะครับผมหรือว่า สี่คูณสี่ จบในตัวเดียวนะครับหม้อแปลงเทิร์นลอยนะครับ พัดลมระบายความร้อน สี่ ตัวนะครับผมนะเดี๋ยวพามาดูสินค้ามือสองกัน นะครับ ดอกลำโพงนะครับมาใหม่ สี่ ดอก เอ็ม เอส เดิมทุกดอกนะครับ ดังทุกดอกใช้งานปกติทุกดอกมีอยู่ สี่ ดอกนะครับ ราคาเหมานะครับอ่าสี่ดอก หนึ่งพัน บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ มีอยู่ สี่ ดอก หนึ่งพัน บาทนะครับ เดิมดังใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ เอ็ม เอส นะครับ สี่ร้อย วัตต์นะครับ มีอยู่ สี่ ดอกนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายรีวิว แล้วก็เสียงแหลมนะครับ เสียงแหลมนาโนวา นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เอ็น วี ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ อันนี้อันละ สามร้อยห้าสิบ บาท นะครับ อันละ สามร้อยห้าสิบ บาท ไม่รวมค่าส่งนะครับผม มีอยู่ สี่ ดอกเหมือนกัน นะครับผม อันนี้เหมาเลยนะครับ สี่ ดอก หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้ดอกละ สามร้อยห้าสิบ บาท แถมนะครับ สี่กันขาดด้วยนะครับ ตัวนี้สอง สองไมโครฟารัดนะครับ มีอยู่ สี่ ดอกนะครับ อันละ สามร้อยห้าสิบ บาท ทีนี้มาดู power amp นะครับ อันนี้ขายแล้วนะครับ อันนี้ดังข้างเดียว อันนี้ หกพันห้าร้อย นะครับ ไฟสถานไฟสถานะอ่าเม็ดนี้นะครับ ไม่ติดหนึ่งคู่ นะครับ สิบแปด นิ้วนี่ ข้างละสองนี่ บึ้มบึ้มเลยนะครับ แล้วก็ เอ เจ เอช นะครับ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็เอฟเฟกนะครับ เอฟเฟกของใหม่นะครับผมอ่ามือสองสภาพมือหนึ่งก็แล้วกัน นะครับ อ่า พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ อ่า Behringer นะครับ อันนี้เป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ เอ็ม เค แปดร้อยห้าสิบ บาท อันนี้งานช่าง แล้วก็อันนี้ หกพันห้าร้อย นะครับผม หกพันห้าร้อย สิบแปด ข้างละสองนะครับ อันนี้ Microtech หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท มือสองแบบข้างในนี่กิ๊กๆเลยนะครับ อันนี้ ห้าพันสามร้อย นะครับ สิบแปด นิ้วข้างละสองดอกเล่นได้นะครับ เดิมดังใช้งานปกติ นะครับ อันนี้ดังข้างเดียวงานช่างนะครับ อันนี้อ่า สี่พันเก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ สี่พันสามร้อย นะครับ สองหกศูนย์ Driver Rack นะครับ มือสอง อันนี้ สี่พันเก้าร้อย อันนี้ไฟสถานะไม่ติดนะครับ ขออนุญาตขาย สองพันห้าร้อย นะครับ แต่ใช้งานปกตินะครับ ไฟสถานะไม่ติดนะครับ สองพันห้าร้อย ไม่รวมส่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทใช้งานปกตินะครับ เป็นหน้าลาย นะครับ เสียงดีนะครับตัวนี้ แล้วก็ย้อนกลับมาดูของใหม่นะครับ Pro Eurotech นะครับ Pro สองพันห้าร้อย นะครับ ของใหม่นะครับ มีเข้ามา สี่ เครื่อง นะครับ ตัวนี้รุ่นขายดีเลยนะครับ กลางแหลมได้นะครับ sub bass สิบห้า นิ้วข้างละสองได้ มี cross แยกเสียงในตัวนะครับ อันนี้ราคาตัวละ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ แล้วก็ Power Amp รุ่นใหญ่ขึ้นมานะครับ เป็น ซี เอ สามสิบ นะครับ สิบแปด นิ้วข้างละสามข้างละสี่ถือว่ากระหึ่มนะครับผม ดอกแหลมก็มีนะครับ เป็นของฟรีในเครือของ ไอบ้า นะครับผม อ่ะ แล้วก็มาดูตัวไหนอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกลำโพง นะครับ ก็มีจัดจำหน่ายนะครับ มือหนึ่งมือสองนะครับ วันนี้วันที่สามนะครับ แล้วก็ อาจจะเปิดไปถึงวันที่สิบสองนะครับ ก็จะหยุดร้านในวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ ก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ไปต่างจังหวัดเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกาฬสินธุ์คือเก่าครับพี่น้อง นะครับผม ดอกลำโพงนะครับ สนใจตัวไหนโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เป็นของ พี อาร์ นะครับ พี อาร์ Audio แม่เหล็ก สามสิบ มิล แม่เหล็ก ยี่สิบห้า มิลนะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ตูดเรียบนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตูดกีบตัวเดิมนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ราคาก็ตามป้ายเลยนะครับผม อ่า อันนี้ สี่พันสามร้อย นะครับ Power Mix อันนี้เดี๋ยวเช็คมารีวิวให้ดูนะครับผม อ่า หรือว่า status ของนะครับก็ได้นะครับ อ่า มิกเซอร์นะครับ สนใจตัวไหนเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ อันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้ขายดีนะครับ เอฟเฟกต์แท้นะครับ ราคาถูกคุ้มเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม Sound Base นะครับ หกพันห้าร้อย เอฟเฟกต์ก็แจ่มนะครับ เสียงก็เสียงก็เพราะนะครับ เสียงรู้สึกได้ว่าเสียงดีนะครับ อ่ะ ปลั๊กไฟนะครับ วอลเทจนะครับ อันนี้พร้อม rack นะครับ ห้าพันห้าร้อย นะครับ หรือว่าแยกก็ได้นะครับ แยกก็มี นะครับผม อ่ะ สนจิตสนใจตัวไหนโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับว่าจะเป็นตู้ลำโพงนะ นี่ประกอบ <laughs> ตู้ลำโพงอันนี้กำลังประกอบนะครับ ก็ถ้าพร้อมดอกพร้อมดัง สิบสอง นิ้วก็อยู่ที่ประมาณอ่า ใบละ สามพันห้าร้อย นะครับผม นี่ใส่ดอกกิฟนะครับ เป็นของใหม่ นะครับผม นี่กำลังประกอบนะครับ แล้วก็จะ จัดชุดนะครับ สองคูณสองนะครับ sub bass ก็ สอง ใบ กลางแหลม สอง ใบนะครับ ตู้แผ่นดินไหวนะครับ อันนี้ไทยออดิโอนะครับ มีอยู่ สอง ใบนะครับ ใบละ สามพันสามร้อย นะครับ ขอบเหล็กหูจับเหล็กนะครับ เป็นงานเกรดพรีเมียมเลยนะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับ แล้วก็พีตู้ไพศาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แผ่นดินไหวใบละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็มีพวกดอกลำโพงนะครับสิบแปดนิ้ว นะครับ ประมาณนี้นะครับตู้เสียงกลางก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ สามพันสี่ร้อย นะครับผมรับเองนะครับซื้อสี่ใบพร้อมชุดแขวนหนึ่งชุดนะครับหรือว่าตู้หนึ่งคูณหนึ่งนะครับขอบเหล็กตะแกรงฉีก <coughs> กล่องแหลกใส่ power amp นะครับสูง สาม ยู ลึก ยี่สิบสอง นิ้วนะครับมีมีพร้อมจัดจำหน่ายนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสนจิตสนใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับผมร้านสมจัน ซาวด์อำเภอเกษตรวิสัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม แต่ตอนนี้กำลังประกอบตู้ลำโพงนะครับนี่ ไม่มีกั๊กนะครับเป็นแหลมของไอบ้านะครับฟรีในเครือของไอบ้านะครับแล้วก็เป็นดอกกิฟสิบสองนิ้วนะครับ สามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับเสียงดีนะครับของกิฟ สนจิตสนใจตัวไหนนะครับสอบถามได้นะครับศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้านะครับผม มาแล้วครับ ตัวใหญ่ๆ เอฟ เอฟ บึ้งๆเลยนะครับ เสียงดีนะครับคลาส H นะครับอ่ะเดี๋ยวจะมารีวิวทีละตัวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับอันนี้เอาให้ดูพอได้ ลงคลิปนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผม